อย่าอิจฉาเมื่อเห็นคนชั่วได้ดี
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเฝ้าเดี่ยวศึกษาพระคำของพระเจ้า และเติบโตไปในพระวจนะของพระองค์ร่วมกันนะครับ กับผมศาสนาจารย์วิชิตสมมาตร ศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน วันนี้อยากจะชวนเราเข้ามาศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง จนถึงข้อที่ สิบสี่ ครับ
สดุดีบทที่เจ็ดสิบสาม ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
แน่ทีเดียว พระเจ้าทรงดีต่ออิสราเอล ต่อบุคคลผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ข้าพเจ้าเล่า เท้าของข้าพเจ้าเกือบสะดุด ย่างเท้าของข้าพเจ้าจวนพลาดเต็มทีแล้ว เพราะข้าพเจ้าริษยาคนจองหอง เมื่อข้าพเจ้าเห็นความสมบูรณ์พูนสุขของคนอธรรม เพราะเขาทั้งหลายไม่มีความเจ็บปวด ร่างกายของพวกเขาปกติและสมบูรณ์ เขาทั้งหลายไม่ลำบากอย่างคนอื่นๆ พวกเขาไม่รับภัยอย่างคนอื่นๆ เพราะฉะนั้น ความเย่อหยิ่งจึงเป็นสร้อยคอของเขาทั้งหลาย ความทารุณคลุมพวกเขาไว้อย่างเครื่องแต่งกาย ตาของเขาทั้งหลายพองด้วยความอ้วนพี ใจของพวกเขาเต็มด้วยความคิดชั่ว เขาทั้งหลายเย้ยหยัน และพูดด้วยความมุ่งร้าย พวกเขายโส ขู่ว่าจะบีบบังคับ เขาทั้งหลายอ้าปากสู้ฟ้าสวรรค์ และลิ้นของพวกเขาก็ตระเวนไปในโลก เพราะฉะนั้น ประชาชนของพระองค์จึงกลับมาที่นี่ และพวกเขาดื่มน้ำแห่งความบริบูรณ์ และเขาทั้งหลายพูดว่า พระเจ้าทรงทราบได้อย่างไร พระเจ้าผู้สูงสุดมีความรู้หรือ ดูเถิด คนอธรรมเป็นเช่นนี้แหละ อยู่อย่างสบายเป็นนิจ และร่ำรวยขึ้น ข้าพเจ้าได้รักษาใจให้สะอาด และชำระมือด้วยความบริสุทธิ์ ก็เปล่าประโยชน์แน่ทีเดียว เพราะข้าพเจ้ารับภัยอยู่วันแล้ววันเล่า และถูกตีสอนอยู่ทุกเช้า
ในขณะที่ผมเรียนชั้นมัธยมนะครับ ผมได้มีโอกาสคุมทีมบาสเกตบอล เพื่อไปแข่งขันในการแข่งขันระหว่างโรงเรียน ผมพาทีมบาสเกตบอลไปแข่งกับโรงเรียนอื่นนะครับ ผมพบว่า ในการแข่งขันบาสเกตบอลนั้นนักเรียนชั้นม สอง ที่พวกผมได้มีโอกาสได้ฝึกพวกเขาและเข้ามาทำการแข่งขัน ปรากฏว่านักเรียนฝั่ง ของโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามีนักเรียนที่มีอายุเกินนะครับ เกินเกณฑ์เนี่ยเข้ามาร่วมในการแข่งขันหลายคนทีเดียว และในที่สุดทำให้ผลการแข่งขันที่เราแข่งขันครั้งนั้น ทีมของเราพ่ายแพ้นะครับ ทีมของโรงเรียนของเราพ่ายแพ้ และในที่สุดก็สร้างความไม่พอใจ ให้กับสมาชิกในทีม รวมทั้งตัวผมเองและโค้ชในทีมนะครับ ก็มีความไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ รู้สึกไม่พอใจมากๆจึงทำให้เราอยากจะเห็นทีมนี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน แต่ ในที่สุดเราได้ยินข่าวว่าหลังจากที่ชนะทีมเราแล้ว เขาก็ได้เข้ารอบสู่ทีมที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ชนะอีกหลายทีมจนในที่สุด เขาเป็นทีมที่เข้าสู่การแข่งขันในการชิงแชมป์ แล้วก็เขาได้รับ รองชนะเลิศนะครับของการแข่งขันบาสเกตบอลในครั้งนั้น ผมเองรู้สึกว่าทำไม คนที่ไม่รักษาความยุติธรรมพยายามที่จะโกงพยายามที่จะใช้วิธีการต่างๆต่างๆเหล่านี้เพื่อเอาชนะทำไมเขาจึงยังคง ยังคงประสบความสำเร็จหรือยังคงก้าวหน้าต่อไปได้ ทั้งๆที่เขาควรที่จะล้มเหลวหรือว่าเขาไม่ควรจะเข้าสู่ความสำเร็จนั้นได้ ผมแอบเก็บความน้อยเนื้อต่ำใจนี้ไว้ แล้วก็หลายๆครั้งทีเดียวผมรู้สึกว่า ประสบการณ์อย่างนี้ เกิดขึ้นกับ ทั้งในวงการธุรกิจเกิดขึ้นกับวงการการเมืองเกิดขึ้นกับในหลายๆวงการ ใน สังคมในปัจจุบัน ทำให้ผมเรียนรู้ได้ว่าแท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความยุติธรรมหรือความอยุติธรรม เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นซึ่งเกิดขึ้นมาได้ อาสาฟได้เขียนพระธรรม สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามนี้ ผ่านประสบการณ์ซึ่งเคยเห็นทั้งคนที่ ดีประสบความล้มเหลวแต่คนที่ ชั่วร้ายนะครับกลับ ได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองและความสุข อาสาฟได้ประพันธ์ บทกลอนในพระธรรม สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามนี้เพื่อย้ำถึงความเชื่อและความจริงบางอย่าง ให้เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ในบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่หนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าแน่ทีเดียวพระเจ้าทรงดีต่ออิสราเอล ต่อบุคคลผู้มีใจ บริสุทธิ์ เริ่มต้นบทประพันธ์นี้เพื่อเขาจะยืนยันว่าพระเจ้า จะดีต่อผู้นั้นที่มีใจที่บริสุทธิ์ แม้ว่าในสถานการณ์ชีวิตของเขาเขาจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ ไม่เห็นด้วยหรือไม่เอื้ออำนวยหลายประการในข้อที่สามพวกเขาพบความจริงบางอย่างว่า จะมีบางคนที่เป็นคนที่ชั่วร้ายแต่พวกเขา ได้เห็นว่าคนชั่วร้ายเหล่านั้น มีความสมบูรณ์พูนสุข คนชั่วกลับร่ำรวยขึ้นอยู่ดีกินดี และพระคัมภีร์ได้บอกข้อที่สี่ต่อไปว่าพวกเขาทั้งหลายไม่มีความเจ็บป่วยร่างกายเขาปกติเขาสมบูรณ์ เขาไม่พบความยากลำบากในข้อที่ห้าและในที่สุดแล้วเราได้มองเห็นคนชั่วร้ายเหล่านี้เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เขากลั่นแกล้งผู้อื่นเพราะคิดว่าเขามีกำลังและความสามารถแต่เขากลับไม่ได้รับการตอบแทนอย่างเหมาะสม เมื่อคนของพระเจ้าเมื่อคนชอบธรรมมองเห็นคนอธรรมเหล่านั้นที่กำลังประสบความสำเร็จและได้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลายครั้งทีเดียวนะครับ พวกเราอาจจะรู้สึกได้ถึงความอิจฉาริษยา ความไม่พอใจต่างๆเกิดขึ้นได้และเมื่อเจอสถานการณ์อย่างนี้ อาสาฟเองได้แนะนำให้เขายังวางใจในพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งดีแก่ผู้ที่ดำเนินอย่างถูกต้องเสมอ ความยุติธรรมในวันหนึ่งจะมาถึงอย่างแน่นอน สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าอย่าอิจฉาคนทำผิด สุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบเก้า ยี่สิบบอกว่าอย่าอิจฉาคนอธรรม พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อเก้าบอกว่าอย่าทำชั่วตอบแทนการชั่วหรืออย่าด่าตอบแทนการด่า นั่นแสดงว่าอะไรครับแม้เราเห็นใครบางคนที่ทำชั่วแต่เขากลับได้ดีแม้เราจะมองเห็นในประสบการณ์ชีวิตของเราว่าบางคนที่ดำเนินอย่างไม่ถูกต้องยังอยู่ดีกินดีอยู่ แต่เขาจะไม่อยู่อย่างนี้ตลอดไปครับ และพระเจ้ามีแผนการสำหรับพวกเขา อย่างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจนะเวลานี้ให้เราเชื่อว่าสำหรับ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าทรงดีต่อพวกเขาอย่างแน่นอน ในข้อที่สิบสาม พระคัมภีร์ยังแนะนำต่อไปอีกนะครับสำหรับคนอิสราเอลที่มองเห็นความอยุติธรรมนั้นยังดำรงอยู่ในข้อที่สิบสามบอกว่า ข้าพเจ้าได้รักษาใจให้สะอาดและชำระมือด้วยความบริสุทธิ์ก็เปล่าประโยชน์แน่ทีเดียว เพราะข้าพเจ้ารับภัยอยู่วันแล้ววันเล่าและถูกตีสอนอยู่ทุกเช้าพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ เราชำระมือด้วยความบริสุทธิ์แล้วแต่ก็ เปล่าประโยชน์ แม้ความพยายามทำดีของเรา มันยังไม่เห็นผลแต่อาสาฟยังแนะนำเราว่าให้เราเชื่อ ว่าสิ่งที่เราพยายามสิ่งที่เราตั้งใจที่ทำให้เกิดสิ่งดีนั้นมันจะไม่สูญเปล่าครับพระเจ้าทรงจับตาดูอยู่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งคนของพระองค์แน่นอน ความพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลายครั้งอาจจะนำไปสู่ การ เสียเปรียบพ่ายแพ้และหลายครั้งทีเดียวในเส้นทางแห่งการแข่งขันเราพบว่าคนที่ฉ้อโกงต่างๆกลับได้รับชัยชนะก็เป็นไปได้บางคนเลือกที่จะใช้เส้นสายบางคนเลือกที่จะใช้พรรคพวกบางคนเลือกจะใช้อำนาจที่มีกลั่นแกล้งคนอื่นๆและสถานการณ์อย่างนี้ยังคงพบเห็นได้ตลอดเวลาจึงตั้งคำถามว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นแล้วเรา ควรจะทำอย่างไรเรายังคงต้องพยายามทำดีต่อไปหรือไม่ เราต้องยืนหยัดอยู่ในความจริงต่อไปหรือไม่ หลายครั้งนะครับ เราทำดีแล้วไม่ได้ดีจึงทำให้เรารู้สึกอ่อนล้าเหลือเกินแต่วันนี้พระวจนะของพระเจ้า กำลังหนุนใจเราพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าบอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้า ในการทำดี พระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหกย้ำกับเราว่าจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อคนทั้งหลายได้เห็นถึงความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาผู้ทรงสถิต ในสวรรค์ แม้คนไม่เห็นแม้ผลยังไม่ได้เกิด ความดีที่เราทำความตั้งใจที่ถูกต้องการเชื่อฟังที่จะดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นยังคงเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นรักษาและเดินตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าต่อไปในข้อที่สิบสี่ ได้ย้ำเตือนกับเราอีกนะครับถึงความจริงที่เกิดขึ้นในโลกเพราะข้าพเจ้ารับภัยอยู่วันแล้ววันเล่า และถูกตีสอนอยู่ทุกเช้า หมายถึงอะไรครับ หมายถึงบางครั้งที่เราพยายามมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราต้องสูญเสียผลประโยชน์บางอย่างเรารักษาชีวิตที่ดีแต่การรักษาชีวิตที่ดีนี้อาจ ทำให้เราต้องไปขัดแย้ง กับ คนอาธรรม ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชา หรือกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่เขาไม่ชอบเราเพราะเราพยายามจะรักษาชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า เราพยายามจะรักษาสิ่งที่ดี บางคนมากลั่นแกล้งเรา เราอยากจะตอบแทนเขา เหมือนกับตาแทนตาและฟันแทนฟัน พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบห้าบอกว่าอย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนชั่วนั่นหมายถึงว่า แม้บางครั้งจะมีบางคนทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเรา พระคัมภีร์ได้สอนเรานะครับและย้ำกับเราอย่าให้เราตอบแทนการชั่วนั้นด้วยสิ่งที่ชั่ว และพระเยซูคริสต์เองสอนเราให้เรารักศัตรูแม้คนที่เรา มาทำร้ายเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักแต่พระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะแสดงความรักต่อคนเหล่านั้นพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้อาจจะดูตรงกันข้ามความรู้สึกของเรา แต่ด้วยความเชื่อนะครับให้เรารับและเรียนรู้จากพระองค์ในทุกทางจริงๆเจ้าส่งเสริมกำลังเราที่เราจะเป็นคนนั้นที่เชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงดีต่อผู้ที่มีใจบริสุทธิ์เสมออธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่เราจะมีความกล้าหาญยืนหยัดอยู่ในความจริงแม้เราจะเห็นคนชั่วร้ายได้ดีแม้บางครั้งความพยายามดีของเราไม่ได้ส่งผลและแม้หลายครั้งทีเดียวที่เราถูกกลั่นแกล้งเพราะความเชื่อความมั่นใจในการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้าว่าเราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วจะทำให้หลายคนกลั่นแกล้งเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่เราจะยืนหยัดอยู่ในความจริงและความเชื่อของพระองค์นั้นอย่างมั่นคงต่อไปด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรแก่เราแทนกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้อยากจะมีคำถามบางตอนนะครับเพื่อจะให้เราเรียนรู้ด้วยกันถ้าเราเห็นมีใครบางคนที่กำลังหนักอกหนักใจหรือว่ากำลังเมื่อยล้าที่จะทำความดีและยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องท่านมีคำหนุนใจใดๆที่จะบอกกับเขาไหมครับถ้าเรามีคำตอบให้เราลองคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อเราจะเป็นพรร่วมกันถ้าการเฝ้าเดี่ยวของเราเป็นพระพรแก่ท่านนะครับอยากให้ท่านได้มีโอกาสช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN THAI และก็ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันพระพรร่วมกันผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากท่านได้มีโอกาสอธิษฐานเพื่อและถวายทรัพย์เพื่อจะเป็นพระพรร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ